ตำนานเล่าว่าลึกเข้าไปในเขาจิ่วเฟิง มีเหมืองทองคำซ่อนอยู่ ที่เหมืองทองคำนั้นมีสัตว์ประหลาดคอยคุ้มกัน ส่งผลให้คนจำนวนมากตายอยู่ในนั้น ข่าวลือสุดน่ากลัวนี้ทำให้คนล่าสมบัติหวาดกลัวจนล่าถอย มีเพียงแม่ลูกคู่หนึ่งที่ยืนกรานสวนทาง พวกเธอขึ้นเขาไปได้ไม่นานไหล่เขาที่อยู่ลึกเข้าไปก็มีลานน้ำพุร้อนมาปกคลุมเอาไว้ และในทุกๆคืนที่ลานก็จะมีเสียงน้ำพร้อมเสียงหัวเราะไม่ขาดสาย
เราหาที่พักกันหน่อยเถอะไม่งั้นยังไม่ทันเจอเหมืองทองคำเหนื่อยตายก่อนแน่ๆ
ที่กันดารแบบนี้ จะไปมีที่พักได้ไง
เออฮะ
พี่สาว แถวนี้ มีโรงเตี๊ยมให้พักสักหน่อยไหมคะ
<laughs> มีโรงเตี๊ยมตรงไหล่เขาที่พอจะพักได้อ้อแช่น้ำพุร้อนได้ด้วยนะ พวกเธอ ก็มาแช่น้ำพุร้อนสินะ
อ๋อ
มาครั้งแรกต้องระวังหน่อยนะ อย่าบาดเจ็บล่ะ เพราะสิ่งที่ที่นั่นเลี้ยงไว้ สู้กับผู้ชายหลายคนได้ในครั้งเดียวเลยล่ะ <laughs> อืม
พี่ เขาพูดอะไรน่ะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยที่น้ำพุร้อนนั้นเลี้ยงอะไรเอาไว้เหรอฉันฟังแล้วงงไปหมด
พวกเราขึ้นไปดูก็ได้รู้แล้ว
อืม
ดีไหม เจ๋งกว่าที่บ้านเธอไหมล่ะ เธอยังจะกล้าว่าฉันอีก ไม่รู้ว่าใครสร้างแรงสั่นอยู่ในน้ำ
เลิกพูดได้แล้วไม่รู้จักอายจริงๆ
เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะเท่าแก่เนี้ย
อืม
เท่าแก่เนี้ย บ่อน้ำพุร้อนคุณยิ่งแช่ยิ่งฟินมากเลย
พอใจก็ดีแล้ว แช่ต่ออีกหน่อย ขนาดที่คุณชอบเลยล่ะ
ฮะ ฉันชื่อโมซูชิง ฉันคอยพึ่งพาแม่มาตั้งแต่เด็ก แม่ฉันเปิดบ่อน้ำพุร้อนมหัศจรรย์แห่งหนึ่ง ไม่ต้องลงมีด ไม่ต้องใช้ยา แค่แช่น้ำในบ่อหลังบ้านไม่กี่ชั่วโมง ก็ราวกับได้เกิดใหม่ เป็นสาวงามที่ไม่มีใครเทียบได้ ดังนั้นบ่อน้ำพุร้อนของบ้านเราจะมีหญิงสาวจำนวนมากมา และเพลิดเพลินจนไม่อยากกลับ แต่ที่น่าแปลกคือ แม่ไม่เคยอนุญาตให้ฉันเข้าใกล้บ่อน้ำพุร้อนเลย แล้วก็ไม่ยอมบอกฉันว่าในน้ำมีอะไรอยู่
ลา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 
แม่ แม่ บ่อน้ำพุร้อนบ้านเรามีอะไรอยู่กันแน่คะทำไมผู้หญิงพวกนั้นร้องกันดังขนาดนั้นได้ยินแล้วทำให้หนูอยากรู้
<laughs> ชิงชิง น้ำพุร้อนเรามหัศจรรย์ก็จริง เพียงแต่ว่าไว้สำหรับแขกผู้หญิงดับร้อนถอนพิษเท่านั้น
เออ
เท่าแก่เนี้ย
<laughs> พี่เฉินในที่สุดก็มาสักที วันนี้เตรียมบ่อใหญ่ให้พี่เลยนะ ฉันรับรองว่าพี่จะต้องพอใจมากแน่
เธอนี่เข้าใจฉันจริงๆ ตอนนี้ชินกับของที่นี่แล้ว รู้สึกว่าไอ้ที่บ้านเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ
มา หยุด กลับไปซะ เป็นไงบ้าง แช่สบายตัวไหม ชิงชิง แม่จัดการที่นี่เองก็พอ ลูกพาลูกค้าท่านนี้ไปเช็คบิลเถอะ เดินทางปลอดภัยนะคะ <laughs> พี่เฉิน สบายตัวไหมคะ
สบายสิ สบายที่สุดเลย
นั่นมันอะไรนะ
ทำดีๆหน่อย อย่าทำลูกค้าตกใจ
ไม่เป็นไร มันน่ะก็แค่ตื่นเต้นไปหน่อย ไปทำงานต่อเถอะ ไม่ต้องอยู่เฝ้าฉันหรอก ให้ฉัน ได้ผ่อนคลายสักหน่อย
ได้ค่ะ งั้นพี่แช่ต่อเถอะ
บ่อน้ำพุร้อนของบ้านเธอให้ผลดีจริงๆ ฉันชอบมากเลย
เออ ป้าเฉินคะในบ่อน้ำพุร้อนมีอะไรอยู่เหรอคะถึงทำให้ป้าสบายตัวขนาดนี้
แม่เธอยังไม่บอกความลับของบ่อน้ำพุร้อนอีกเหรอ
ไม่ว่ายังไงก็ไม่ยอมบอกค่ะเอาแต่บอกว่ายังไม่ถึงเวลา ป้าเฉิน หนูสงสัยจริงๆนะคะป้าบอกหนูหน่อยนะ
ในบ่อน้ำพุร้อนนั่นเลี้ยงบางอย่างไว้อยู่
ในนั้นเลี้ยงบางอย่างไว้เหรอคะ ทำไมไม่เคยเห็นเลยล่ะ
ก็ทุกครั้งที่เธอมา มันก็กำลังยุ่งอยู่ในน้ำ เธอจะไปเห็นได้ยังไงล่ะ
ป้าเฉิน แล้วตกลงในสารเลี้ยงอะไรเอาไว้กันแน่คะ รีบบอกหนูเถอะค่ะโธ่ป้าเฉิน เดี๋ยวหนูลดให้นะคะ เอ๊ะ
ยายตัวดี
ฮะ
ที่ร้านยุ่งขนาดนี้ไม่รู้จักมาช่วย มัวคุยเล่นกับลูกค้าอยู่ที่นี่ใช่เรื่องที่ลูกควรถามไหม ที่เคยพูดกับลูกไปลืมหมดแล้วหรือไง
แหมเท่าแก่เนี้ย ลูกก็โตขนาดนี้แล้ว ความลับที่อยู่ในนั้น ไม่นานเธอก็ต้องรู้ ทำไมต้องปกปิดแน่นหนาด้วยล่ะ ให้เธอได้เพลิดเพลินเร็วขึ้นหน่อยไม่ดีหรือไง
ใช่ค่ะป้าเฉินพูดถูก หนูอายุ 23 แล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ ในบ่อน้ำพุร้อนมีอะไรอยู่ให้หนูรู้ไม่ได้เลยเหรอ แม่ นี่บ้านหนูนะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นแม่ก็คอยกันหนูอย่างกับขโมย แม่ยังเป็นแม่หนูอยู่ไหม แม่ แม่ตบหนู ในบ่อน้ำพุร้อนมีอะไรกันแน่แม่ถึงบอกหนูไม่ได้ ถ้าวันนี้แม่ไม่บอกหนู หนูจะไปฟ้องแม่ว่าทำธุรกิจผิดกฎหมายที่นี่ เสียงที่ดังออกมาทุกวันที่นี่ แม่คิดว่าหนูฟังไม่ออกเหรอ ว่าทำไมผู้หญิงพวกนั้นถึงมาที่นี่ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ทุกวัน จริงๆแล้วแม่ทำอะไรแม่ก็รู้อยู่แก่ใจ
ชิงชิง ฟังแม่นะมีบางเรื่องที่ตอนนี้แม่ยังบอกลูกไม่ได้ รอลูกแต่งงานก่อนแล้วแม่จะให้ลูกเข้าไปแน่ๆลูกต้องเชื่อแม่นะแม่ไม่ทำร้ายลูกหรอก
แม่ แต่งงานเหรอจนถึงตอนนี้อะไรอะไรแม่ก็ไม่สอนหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยตั้งแต่เล็กจนโตหนูไม่เคยมีแฟนเลยสักคน แต่งงานนี่ยิ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย
บอกว่าเข้าไม่ได้ ก็คือเข้าไม่ได้จะพูดอะไรก็ไม่มีประโยชน์นอกจากลูกจะรีบหาผู้ชายมาแต่งงานไม่งั้นชาตินี้อย่าได้คิดจะเข้าไปในนั้นเลยอยากจะไปฟ้องที่ไหนก็ไปได้เลย ลูกก็แม่ของลูก กลัวไหมล่ะ
แม่จงใจใช่ไหม
ถ้าลูกยังพูดอีก ไม่ต้องมาเรียกแม่ว่าแม่
ชิงชิง เอาเถอะเลิกโวยวายฟังแม่เธอเถอะนะ ถ้าอยากเข้าไปแล้วก็ งั้น ป้าเฉินแนะนำผู้ชายให้ดีไหม ชิงชิง นี่หลานห่างๆของฉัน เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก พวกเธอทำความรู้จักเป็นเพื่อนกันไว้สิ
สวัสดีครับ ผมชื่อเสินเหยียน
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโมซูชิง
ดื่มกาแฟกับของหวานรสชาติจะดีขึ้น ลองดูสิครับ
จริงด้วย อร่อยจริงๆ
ค่อยๆดื่มครับ ถ้าชอบเดี๋ยวผมสั่งให้อีก
อืม
เออ เดี๋ยวฉันไปห้องน้ำก่อน พวกเธอน่ะคุยกันไปนะ
ชิงชิง ผมได้ยินป้าบอกว่าบ้านคุณเปิดบ่อน้ำพุร้อน ธุรกิจเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยค่ะ พวกลูกค้าเก่าก็มาอยู่บ่อยๆ อีกอย่างตอนที่คนเยอะยังต้องจองล่วงหน้าเลยนะ
งั้นบ่อน้ำพุร้อนบ้านคุณมีอะไรพิเศษเหรอครับ
บ่อน้ำพุร้อนของบ้านเรามาจากเขาจิ่วเฟิง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่นั่นมีสิ่งที่พวกผู้หญิง อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ
ชิงชิง คุณมีอะไรปิดบังผมอยู่หรือเปล่า
ฉันไม่มีอะไรปิดบังค่ะ บ้านฉันเปิดบ่อน้ำพุร้อนธรรมดาธรรมดา ในบ่อน้ำไม่ได้มีอะไรเลย
ผมนึกว่าหลังจากเรามีใจให้กันแล้ว คุณจะซื่อตรงกับผม
เอ่อ อาเยียน ฉันจะแอบบอกคุณแล้วกัน บ่อน้ำพุร้อนบ้านฉันเลี้ยงอะไรไว้บางอย่าง ที่ลูกค้าผู้หญิงชอบมาแช่มากๆ
ชิงชิง งั้นคุณพาผมเข้าไปดูบ่อน้ำพุร้อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ บ่อน้ำพุร้อนบ้านเราไม่ต้อนรับผู้ชาย ถ้าฉันพาคุณเข้าไปแล้วแม่รู้เข้าแม่เอาฉันตายแน่
ชิงชิง ผมนึกว่าพวกเราจะสนิทกันซะอีก นึกไม่ถึงว่าเรื่องเล็กๆแค่นี้ คุณจะไม่ยอมรับปากผม ผมก็แค่อยากรู้จักคุณให้มากขึ้น แค่นั้นเอง
อาเยียน ไม่ใช่ว่าไม่อยากพาคุณเข้าไป แต่บ่อน้ำพุร้อนบ้านฉัน ฉันก็ยังไม่เคยเข้าไปเลย และกฎนี้แม่ฉันก็เป็นคนตั้ง ฉันไม่กล้าพาคุณเข้าไปจริงๆอาเยียน
ชิงชิง
ป้าเฉิน หนูหาเสินเหยียนไม่เจอแล้วค่ะ ป้ารู้ไหมว่าเขาอยู่ไหน
ชิงชิง สิ่งสำคัญที่สุดระหว่างคู่รักก็คือความซื่อสัตย์ ถ้าเธออยากแต่งงานกับเซินเยียน ก็แน่นอนว่าเธอต้องให้เขารู้สถานการณ์ของบ้านเธอ บ่อน้ำพุร้อนยังไงก็ได้เข้าไป ไม่ใช่เหรอ
แต่หนูกลัวว่าถ้าแม่รู้แม่จะเอาหนูตาย อีกอย่างแม่ก็เฝ้าข้างบ่อน้ำพุร้อนอยู่ทุกวัน จะมีโอกาสไหนพาเสินเหยียนเข้าไปล่ะ
เอ๊ะ ป้ามีวิธีแล้ว ป้านัดแม่เธอออกไปช้อปปิ้งได้ ถึงตอนนั้นพวกเธอก็มีโอกาสแล้วไม่ใช่เหรอ คืนวานสันเยียนกลับบ้านมาก็ไม่ยอมกินอะไรเลย ดูเหมือนว่าจะเสียใจมาก ถ้าพวกเธอเลิกกันแค่เพราะเรื่องเล็กๆแค่นี้ ก็น่าเสียดายนะ
ความลับในบ่อน้ำพุร้อนไม่ใช่แค่เขาที่สงสัย ฉันก็สงสัยเหมือนกัน งั้นก็ใช้โอกาสนี้ ดูว่าจริง ๆ แล้วในบ่อน้ำพุร้อนเลี้ยงอะไรไว้กันแน่ โอเคค่ะ หนูจะลองดู
บ่อน้ำพุร้อนของฉันเนี่ยทำให้คนติดจริงๆ
อาอิง ได้ยินว่าเฉิงตงมีร้านผ้ามาเปิดใหม่ มีชุดสไตล์ตะวันตกสวยๆเยอะแยะเลย
อ๋อ ตอนนี้เหรอ <laughs> ฉันต้องดูร้านน่ะไม่สะดวกเท่าไหร่
วันนี้ร้านเสื้อผ้าเปิด พวกสาวๆก็ไปนู่นกันหมดแล้ว พักสักวันไม่เป็นไรหรอกนะ ไปดูกันเถอะนะ
ก็ได้ ฉันจะพักสักวัน พวกเราไปสนุกสักหน่อยแล้วกัน <laughs> ชิงชิง เอากุญแจมาให้แม่ ชิงชิง อย่าคิดจะเปิดบ่อน้ำพุร้อน ไม่มีประโยชน์อะไรกับลูกหรอก จำคำแม่ไว้ให้ดีๆ เข้าใจไหม
อ๋อ โอเค รู้แล้วค่ะแม่ แม่รีบไปเถอะป้าเฉินรออยู่นะ
<laughs> พี่เฉินไปกันเถอะ
โชคดีที่เตรียมไว้ล่วงหน้า อาเยียน อาเยียน รีบเข้ามาเร็วแม่ฉันไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ทำไมสันเยียนดูรีบร้อนกว่าฉันอีก ต่อให้สงสัยยังไงก็ไม่น่าจะต้องรีบร้อนขนาดนี้
โอ้ยเร็วเร็วสิรีบขึ้นไปเปิดประตู
บ่อน้ำไม่หนีไปไหนสักหน่อย
เออฉันสงสัยนะ ไปกันเถอะไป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  ไปไปไป เร็วเร็วเร็ว
ฮะ ทำไมเปิดไม่ออกล่ะ หยิบกุญแจมาผิดหรือเปล่า เดี๋ยวฉันกลับไปหาดูใหม่
หมูชักช้าอะไรอยู่ได้อีกเดี๋ยวแม่เธอก็กลับแล้วฉันลองเอง
ทำไมกลิ่นมันแปลกจังเลย ป้าเฉินบอกว่าเหตุผลที่ชอบมา ก็เพราะในบ่อเลี้ยงบางอย่างไว้ ที่ทำให้สาวๆถอนตัวไม่ขึ้น หรือว่ากลิ่นนี้จะเป็น อาเยียน คุณได้กลิ่นไหม กลิ่นในนี้มันแปลกมากๆเลย เอ๊ะอาเยียน น่าแปลกจัง ไม่เห็นมีอะไรในน้ำเลย เอ่อฮะ